5 เม็ดไปเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มเส้นพี่น้อง ต้มเส้นใส่โครงไก่นะคะ ใส่ตีนไก่ ใส่เลือดไก่ แล้วก็ใส่หมูยอนะคะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองนะคะ แบบบ้านๆนะคะพี่น้อง อันนี้คืออันกระเทียมเจียวนะคะ เต้าหู้เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกป่นจวกลงไปเลยจ้า แบบเผ็ดๆเฮาเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีถั่วงอกนะคะพี่น้อง แล้วก็มีผักสลัดเรดโอ๊กนะคะพี่น้อง ที่สำคัญเต้าหู้มีพริกจี่ค่ะพี่น้อง พริกจี่แล้วก็กะปินะคะพี่น้องค่ะ มาๆค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง โอ้ย พริกจี่สองไม้อ่อนดีดีพี่น้อง พริกก็ได้ มาๆค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆไปนำเต้าหู้พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ ขออนุญาตคนก่อนนะคะพี่น้อง เต็มถ้วยอาญะนะคะ มื้อนี้อันเต้าหู้ต้มเองนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ป๊าด แล้วเฮาก็คนน่ะ มันเนี่ยอายห้วยๆอยู่พี่น้องค่ะ มื้อนี้วันหยุดนะคะ เต้าหู้บ่ได้ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ได้ต้มอันเส้น ต้มเส้นแบบบ้านๆกินนะคะ ต้มใส่โครงไก่นะคะพี่น้อง ใส่โครงไก่ ใส่ตีนไก่แบบบ้านๆนะคะ ใส่เลือดไก่นะคะ ซิมน้ำนะคะ เข้มอ่ะ นี่กะปิ ฮ้อนค่ะพี่น้อง ซดน้ำ มีหัวผักนะคะ หัวไชเท้าด้วยนะคะ พริกจี่นะคะ กะปิกัน กะปิ พริกจี่นะคะพี่น้อง เลือดไก่นำนะคะ สุดยอดมากนะคะ เมนูนี้ มึงนะ เจอบักพริกเข้าไปนี่สุดยอดมากพี่น้อง เพิ่งได้เฮ็ดแล้วใหม่ๆนะคะ โอ้ ดีดใส่ตาพี่น้อง ห้าเม็ดไปเลยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ